สารต่างๆที่อยู่ภายในโลกจะหลอมที่อุณหภูมิสูงมากๆเรียกว่าแมกมา แมกมาจะมีความดันสูงมากด้วยและจะพยายามดันแทรกตัวขึ้นมายังเปลือกโลกหินหนืดแมกมามีอุณหภูมิและความดันสูงมากจึงดันตัวไปรอบๆบางส่วนก็แทรกตัวอยู่ภายใต้เปลือกโลกบางส่วนแทรกตัวดันขึ้นมาตามรอยแยกของเปลือกโลกบางครั้งมีการปะทุขึ้นมาเกิดภูเขาไฟระเบิดเรียกว่าลาวาแมกมาและลาวาแผ่ขยายตัวออกไปจึงถ่ายโอนความร้อนให้กับบริเวณรอบๆแมกมาและลาวาจึงเย็นตัวลงและเปลี่ยนสถานะตกผลึกกลายเป็นหินเรียกว่าหินอัคนีผลึกหินอัคนีจะมีเนื้อผลึกหยาบหรือละเอียดก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่เวลาองค์ประกอบของแมกมาลาวากระบวนการต่างๆบนผิวโลกทำให้เกิดการผุพังทำลายหินที่ปิดทับออกไปเห็นเป็นภูเขาเป็นที่ราบสูงที่เป็นหินอัคนีเช่น ภูเขาหินแกรนิตเขาแก้วนครสวรรค์ ภูเขาหินบะซอลต์เกาะคาลำปางเป็นต้น